ก็สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับพบกับ channel ของ Super Hero Audio นะครับวันนี้ก็ มาแบบในรูปแบบของไลฟ์สดนะฮะจริงๆแล้วคลิปนี้ไม่ได้ทำ มาก็คือไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นคลิปลงไว้ใน Facebook หรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็ มีน้อง ท่านหนึ่งก็สอบถามมาว่า อยากจะตีกลองสดแล้วก็ไลฟ์สดโดยที่ ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เลยนะฮะก็ เดี๋ยวตอนนี้ผม ต่อไมค์มันมีอุปกรณ์อยู่นะฮะที่ที่ใช้ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นเป็นมือถืออย่างเดียวนะฮะมือถือแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่า มันใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในคลิปเต็มของลง ใน YouTube ก็แล้วกันเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคร่าวๆก่อนเพราะว่าคือกล้องนี้กล้องมือถือมันค่อนข้างจะเวียนหัวนิดนึง <laughs> สลับไปสลับมาเดี๋ยวนี้จะเป็นการทดสอบไปด้วยนะฮะถ้าเกิดคลิปนี้ใช้ได้ผมก็จะเอาลง YouTube ไปเลย นะอันนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะตีกลอง สดเลยแล้วก็ เล่นกับ เสียงที่ในใน YouTube ทั่วทั่วไปนะครับเป็นแบบตัดเสียงกลองเลยก็คือที่ผมทำไว้ก็มีพอสมควร ก็คือจริงๆไม่ใช่สายแบบ ลูกทุ่งนะ จริงไม่ใช่สายอะไรเลย <laughs> ตีกลองก็ตีไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะแต่ว่า ก็ ลองดูลองดู แบบนี้ ผมก็ตีกลองไม่ค่อยเก่งนะฮะแต่ว่า ว่างๆก็ เล่นๆดูสนุกสนุกนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองตีแล้วก็อย่างที่น้องเขาต้องการเลยครับว่าก็คือ ตีสดไปพร้อมกับดนตรีที่เราเปิดจาก YouTube หรือว่าอะไรครับเป็นเสียง เอ่อเป็นเสียงดนตรีที่ไม่มีกลองประมาณนั้นนะฮะก็เล่นแล้วมันจะเป็น อย่างไรครับนี้ก็คือสดเลยประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเปิด อะไรดีวะ <laughs> มันไม่รู้จักสักเพลงอ่ะ เอาเอาเพลงอะไรเนี่ยเนี่ยลายแห่ลำซิ่งอะไรกัน ลองดูแล้วกัน อันนี้ทุกอย่างนี่คือต่อไม่ได้ผ่านคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะฮะก็คือ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์แล้วกันทีเดียวเดี๋ยวนี้ลองให้ดูว่าครบตามที่ต้องการหรือเปล่า นะ ก็ประมาณนี้ มั่วไป คิดว่าน่าจะพอเห็นภาพไหมครับว่าจริงๆแล้ว ไลฟ์สดแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอุปกรณ์ มันดีเหมือนกันนะ ก็โอเคนะฮะคิดว่าน่าจะพอแล้วล่ะ มั่วไปมากกว่านี้ก็คงไม่ไหวแล้วเนี่ยนะก็เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู ท้ายคลิปนะฮะว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการต่อตัวชุดไลฟ์สดตัวนี้นะฮะ แล้วก็ เสียงที่ได้ก็แบบนี้แหละ <laughs> ก็ไม่รู้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าว่าเสียงออกมาเป็นยังไงนะฮะก็เดี๋ยวเราลองมาดูแล้วกัน อ่ะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ดูท้ายคลิปแล้วกัน <laughs> ไปก่อนฮะ โอเคครับ ก็มาถึงในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างนะฮะ ก็ เริ่มต้นเลยที่จากมือถือเลยแล้วกันฮะ อยู่ใกล้ๆเรา ก็อันนี้ที่ผมถ่ายไปลงใน Facebook นะฮะ เป็นไลฟ์สดอยู่ ก็เดี๋ยวมันจะไปอยู่ที่ต้นคลิปนะฮะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ท้ายคลิป ก็อุปกรณ์ที่ต่อก็คือ irig นั่นเองนะครับ irig คือมันเหมือนกับ เป็นตัวที่เชื่อมต่อไมโครโฟนนั่นเองนะฮะ ก็คือตัวแจ็คหูฟังของเขามันจะมีขั้วที่เป็นทั้งหูฟังและไมโครโฟน มันเลยทำให้ สามารถเชื่อมต่อเป็นไมโครโฟนได้นั่นเองนะฮะ เราก็เลยต้องต่อผ่าน irig เพราะว่า เราใช้ไมโครโฟนจากตัว ตัวโทรศัพท์ มันก็จะไม่ดังเท่าประมาณนะฮะ เพราะว่าอันนี้เราจะต่อ ก็เป็นการต่อตรง ต่อตรงหูฟังกับไมโครไมโครโฟนนั่นเองนะครับขั้วมัน ก็อันนี้ต่อ irig ออกมา จากสาย irig นะฮะ แล้วก็ ส่วนด้าน Input ที่เข้าไปที่ ขั้วของ อที่เขียนรูปกีตาร์นี้ก็คือเป็นสายแจ็ค mono นะฮะ สาย mono ธรรมดาแบบนี้ฮะ สาย mono ผมก็เสียบสาย mono เข้าไป เหมือนเราต่อสายกีตาร์นะฮะ ปึ๊บ เรียบร้อย จากนั้นแขวนไว้ก่อน มาไปต่อ สายก็ออกมานี่นะฮะ อันนี้ไม่ได้มีการต่อคอมพิวเตอร์จริงๆ ก็คือเดินมาตามกัน ก็มาถึงตรงนี้ ก็จะเข้าที่ มิกเซอร์นั่นเองฮะ จริงๆ ตัวนี้เป็น Mixer interface ด้วย แต่ว่าผม นำมาใช้งานคือไม่ได้ต่อออก interface มันก็กลายเป็นมิกเซอร์ธรรมดานั่นเอง ก็คือไม่ได้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ไว้นะฮะ สายที่ต่อมาจาก irig ก็คือมาที่นี่นะฮะ ก็คือ main out นะฮะ ก็คือ output ของ Mixer นั่นเองนะก็คือ output main output เราจะต่อช่องที่ phone ก็ได้ แต่ว่า phone ตรงนี้มันอยู่ใกล้เราที่เราจะตีกลองใช่ไหมฮะ เราก็ ต่อหูฟังดีกว่า แล้วก็เราจะได้ยินเสียงหูฟังชัดเจนด้วยนะฮะ ก็คือ ต่อหูฟังที่ช่อง phone แล้วก็เอา line main out เนี่ยไปเข้าที่ ตัว irig นะฮะ ไล่กันมาเลย ตัวนี้ผมมีต่อไมค์คอนเดนเซอร์ไว้นะฮะ ตัวนี้สายคือสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ นี่เอง โอ้ย สายไมค์คอนเดนเซอร์ดันไปถอดซะงั้น <laughs> คราวนี้เปิดไฟ Phantom Power ด้วยที่อยู่ในคลิปนะฮะ ก็คือใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นั่นเอง ไมค์สตูดิโอ ส่วนคู่นี้ สอง เส้นมันเป็นสาย เอ วี นะครับ ก็คือสายเสียงนั่นเองนะฮะ ผมแยกมาจาก ตัวนี้ก็คือต่อจากกลองนะฮะ ต่อเข้าออกจากกลองคือช่อง phone นั่นเองนะฮะ ช่องหูฟัง นี่ฮะ ช่องหูฟังตัวนี้ ผมก็ใช้หัวใหญ่มาแปลงหัวเล็กอีกที แบบนี้ฮะ เพราะว่าสายมันเป็นแบบ สาย เอ วี สายเสียงนั่นเองครับแจ็ค แจ็คเสียงก็มาเปลี่ยน แต่ สำหรับท่านที่มีหัวแจ็คอื่นๆที่เป็นแจ็ค mono ก็ต่อ line out ตรงนี้ก็ได้นะฮะ ออกเอาแล้วก็มาเข้า in ที่ นี่ก็ได้เหมือนกันเข้า in input หรือว่าเข้า input ตรงนี้จริงๆแล้วทำไมถึงไม่ต่อตรงนี้นะฮะ line in ผมก็ต่อได้แต่ว่า line in ตรงนี้มัน มันไม่มี gain นะฮะตัวมิกเซอร์ตัวนี้มัน มีสอง channel ที่มันมี gain ขยายได้เพิ่มขึ้นนะฮะตรงนี้ผมก็เลยมาต่อตรงนี้เพื่อจะควบคุมเสียงกลองมากขึ้น ให้มันมีเสียงดังมากขึ้นได้มากกว่าดนตรีนะฮะเพราะว่า ดนตรีเราก็เปิดปิดเสียงด้วยโทรศัพท์นั่นเองนะตัวนี้เรารู้แล้วว่าตัวนี้คือมาจากกลองนะฮะสายมาจากกลอง โมดูลกลองนั่นเองฮะ ต่อออกจากโมดูลกลองผมต่อช่อง phone นะ แล้วก็แยกมาเป็นเพื่อให้ได้ฟังเป็นสเตอริโอครับ แอล อาร์ แค่นั้นเอง อี คิว เราก็ไม่ได้ปรับทั้งนั้นก็เปิดไว้ประมาณนี้จริงๆมันยังปรับเสียงกลองเพิ่มขึ้นได้อีกเยอะแต่ว่า อ่ะแล้วแต่ความต้องการนะครับผมอาจจะปรับน้อยไปหน่อยก็ เสียงอาจจะกลองก็จะเบากว่าดนตรีประมาณนั้นนะฮะตัวนี้ก็ปรับเลเวลที่ตรงนี้อันนี้ก็คือสายของ ที่มาจากโทรศัพท์นั่นเองนะฮะที่ต่อเข้าโทรศัพท์เพราะว่าเราจะเปิดเพลง เพลงใน YouTube จากโทรศัพท์เนี่ยแบบนี้ ก็คือออกแจ็ค แจ็คธรรมดานี่ฮะ แจ็คหูฟังเนี่ยฮะ มันทั้งคู่ครับมันเป็นแจ็คหูฟังทั้งคู่ก็คือต่อเข้าก้นโทรศัพท์อันหนึ่งแล้วก็ มาต่อเข้า line in อันหนึ่งนะฮะเมื่อเราเปิดมันก็จะจะไปดังอยู่ที่หูฟังด้วย แล้วก็มันก็จะออกไปที่ ตัวโทรศัพท์ตรงนู้นด้วยเหมือนกันนะฮะก็ไปเข้าที่ irig แล้วก็ไปเข้าที่โทรศัพท์ประมาณนี้ โทรศัพท์นี้ก็ อาจจะไม่ใช่โทรศัพท์ก็ได้จะเป็นเครื่อง เล่นอื่นๆหรือเป็นโน้ตบุ๊กอะไรที่ต่อ เพลงได้ประมาณนั้นนะฮะอื่นๆก็ ไม่มีอะไรครับก็มีแค่นี้ที่ใช้มิกเซอร์ออกมาแล้วก็ โทรศัพท์ก็เป็นแหล่งจ่ายแค่นั้นเองแล้วก็ออกหูฟัง แล้วก็ตีกลอง แล้วนี้ก็คือไมค์คอนเดนเซอร์ที่ต่อไว้พูด แบบในคลิปนะฮะก็ คิดว่าคลิปนี้น่าจะ ตอบโจทย์น้องที่สอบถามมาว่า อยากลองไลฟ์สดตีกลองไปด้วยแล้วก็เล่น เอ่อเสียงดนตรีจาก YouTube แล้วก็ อาจจะร้องเพลงด้วยหรือว่ามีคนพูดหรือว่าจะต่อกีตาร์อะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับในในช่องมิกเซอร์ก็ยังสามารถเหลืออยู่เหลือเหลือช่องที่เราจะไปต่อเพิ่มได้อย่างนี้ผมต่ออย่างนี้ผมก็เหลืออีกสองช่องเหมือนกัน ช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ หนึ่งแล้วก็ช่อง Line In อีกอันหนึ่งก็ยังใช้ได้หรือว่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ยังไงก็ได้เช่นกันนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะที่สอบถามมา ก็คิดว่าน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะแล้วก็ ยังไงก็ถ้าสงสัยก็ยังสอบถามกันมาได้นะครับทางเพจ ได้เลยนะฮะเหมือนเช่นเคยนะฮะก็ สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงนี้แล้วกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ